ให้ดูเสื้อ ให้ดูเสื้ออุ้ยสวยใช่ไหมล่ะ นี่จะสั่งแบบนี้เลย แต่เป็นพาดพาดคอแบบนี้ แล้วก็เป็นกี่เผา สวยแห้งไวซับกลิ่นด้วย ให้ดูดีอะดูดูออกแบบดูออกแบบ มันจะเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นลายนะ ให้ดูลายนะ ลายปักนะ เป็นลายลายปักอะแม่งชอบมากเลยเลยอะสวยว่ามีบงมีโบเนี่ยมีโบมีแบรนด์นะ เนี่ย ถ้าเสื้อแบบนี้มาวางขายอะขายได้สวยมาก แต่ราคาค่อนข้างสูงเพราะร้านนี้ก็เป็นร้านขายปลีกอยู่แล้วไง ขายปลีก อืม สวยว่าสีสันสดใสดี เราก็อยากได้แต่เราจะใส่สีแดงอันนี้ความจริงมันจะมีสีแดงใช่ปะแต่เขาบอกว่าสีแดงนะอกห้าสิบสองห้าสิบสี่อะไรเงี้ย มีคนจองแล้วห้าสอง แล้วแบบว่าถ้าใส่ตัวนี้ชอบแม่เราจะใส่แล้วสวยไงเพราะว่าแม่เราเป็นคนสวยเข้าใจปะ เราก็สวยแล้วก็จะใส่เหมือนแม่เรา <laughs> จะเป็นกี่เผา ให้ดู เจเล่ไลฟ์อืม อืม